สวัสดีครับ
แล้วไปก็นั่ง
หืม
แล้วไป
บ่
ไปเลยแล้วไปเอาพ่วงมาใส่ซอยกันแล้วไว้
พ่วงบ่มี
ฮะ
พ่วงบ่มี
เอาได้ว่าท่าน
พวกผู้เล็กนี่
โว้ยพวกเหล็กมันใส่ตัดพัวนึงเนาะ
เอา สันขั้วจังได๋นี่พ่วงแก้วไว้ใส่
ปีนพ่อแตะปีกาย
ฮะ
ปีนพ่ออยู่ลาดซ่อม
เปลี่ยนเข้า ใส่หลายคนจังซั่น
บ่ได้ใส่หลายใส่สิบสองตันนึง
นั่น
อืม
มาหาหมองกินแก้วตัวนี้
<laughs>
โอ้ยมันต้องบ่ใส่จักสิบแปดพันเนาะ
อืม
เอ้ย
คือยังบอกคือยังบ่อดอยมันยี่สิบตัน <laughs>
พ่อพ่อรถ พ่อพ่อรถโยกตัวเสียไปไป
เออ
เออ
ไปซะเด้อพ่อไอ้พวกขาไปนั่นมันตีลังกาหันไหม
เออ
โอ้ยใส่สิบสองตันวะนะ
ไก่ตัวมันไปแต่มัน
ว่าอันปีนพ่อมัน
ไปแต่พวกมันติ
สิบตัน
เอ้ย
อืม
มันลมบอก
มันเอ่ออันเทียมรถเทียมมันบ่ดีแม่นไอ้ตัวนี้เลยขาด
โอ้เสียงบ่ดี
ขาดแล้วปีนเลยล่ะไว้นางมันไต่นำหนทางธรรมดาเฮานี่มันปีน
นี่
เออ
โอ้มันโดดคอดเลย
แม่น ที่แรกลูกเอ่อลูกปืนมันแตก
ฟังฝีมือบดีเด้
เขาเลยตัด
เทียมมัน
เขาเลยตัดเขาเขาเลยตัดไหม
อืม เด้
อืมเลยตัดปกติบ่ได้ตัดมา
เออ
เลยตัดบัดนี้เลยเจียมใหม่เลยบ่อยู่
โอ้ยขันได้เสียบไม่แล้วมันปัญหาอย่างหรอก
อืม
ถ้าเผาน่ะเอิ้นว่าตัดเครื่องๆยับเข้ามาอีกให้มันจอด
อืม
สำเร็จซึ่งบนนั่นได้เนี่ยฟอกแล้วแล้วเขาต้องดามอยู่นี่น่ะนะ
อ่า อ่าอ่า
เผามันน่ะนะหำมันน่ะนะ
อืมอืม
ธรรมดา
อืม
มาสวยแท้
ฮะ
มาสวยแท้
ถ้าแก้เราอยู่นะ
ห่วยตายมันบ่ตายแดดปานนั้น
ว่ามันเจ้าแล้วมันว่าตายแบบนี้มัน
ฮะ บ่ตายแดดติ
โอ้เจ้ามากูมันเถอะว่าให้แก้น้องอยู่นี่ บ่เจ้ากูมันว่ามันบอกโอ้ แล้วบอกโอ้มันว่า
อืม
บ่ได้ว่าเดี๋ยวนี่มันนี่หัวเจ้าคนของเรา
อืม อืม
โอ้มัน เอ้มันมา แจมันบ่มาเนาะ
อืม
มันว่ามันบ่แล้วมันเลย
มียังบ่แล้ว
มันเลยอยาก
มียังบ่แล้ว
แจ มันมือมันอยากมามันบ่อยากมามันก็เลย
อืม
โอ้มันเลยมันเลยขัดใจมัน
อืมขัดใจ
มันเมื่อข่อยมันเจ้าบ่ให้ไป
เบิ่งเบิ่งคนงานมาถ่าเจ้าเบิ่งนี่
เพราะว่างานนั่น
เออ
พูดน่ะ
ก็สิลงตลาดนั่นแหม
หลายคน
ไปเป็นผ้าไทยแล้วไป
เจ้าของสิมานั่นติ
ไปขอ เอาวน ของมักเล่นเหรียญมากเลย
นี่ยืมของเขาก็ได้ตัวเอง
ของไผอยู่นี่ นั่นแหละ
ปอบ
เออเออเออเอามาป๊อบดิ
อืม
นั่นละ
นี่เขาจอดไว้อยู่ซื่อ
ซึ่งข่อยก็
พ่อบอกกูมาเจียวมันสาลีนะมึงได้ว่ากัน
ซึ่งข่อยก็สิบ่ว่างนะ
เสียง
เอ้าข่อยก็สิไปอั่น ปลูกมันปลูกก้อยเนาะ
ปลูกมันใส่แห้งกันวะ
อืม
เฮียงใส่ท่าฝนบ่ได้เดะ
บ่แม่น
อืมมา
ผู้เฒ่าตัดลงมันไว้แล้วเนาะ
มันย่ำนี่ มันย่ำนี่หัวใหญ่อยู่จะไปกินฮอดมันมันตุลา
อืม
บาดมากู้ใส่กันไปกู้ผ้าไปกู้มันหน่อยจังซี่
อืม
ออกไรละตีตันกลัว
อืม
บัดมันตุลาเฮาไรละสองตันกลัวบืนสามตันเลย
โอ้
แต่ว่าเนี่ยที่เพิ่นว่าสั่นไปพุ่นเด้แต่ว่าซุมนี่
อืม
ไปกลับนั่นก็เหลือกินแล้วนี่
อืมอืม
เออ
สวยแท้
คนสวยเนาะ
ปรับปูอยู่ดอก
ถ้าแก้เราเขามาออกกันเอาอันค่าตัวนี้มาออกกัน
คนละ
อา
ไว้แต่เดินมันไม่ได้จ่ายกับจ่ายกับปันใดเลยออกไว้หัน
จะถ่ายรูปเตะหรือหยังนั่น
โอ้ยลง
นั่นไปลงเฟซได้งามปฏิบัติลงเลย
ติ
โอ้ยเขาว่าแตะคนงามไปลงนั่นนะ
<laughs> เออ
คนขี้ไล่เขาบ่ลงนี่ติ
เออ
ป้านี่ถุงป้าเตะสัก
คนปัว
เออท่านพยาบาลก็มาพอดี
ไหนล่ะ ขอจังหวัดมามาขึ้นมันใส่เตะ
นี่แหละครับ
เออเพิ่นมาแต่เมื่อวานนี่เด้
เด้ป้าตัว
ช่องว่า
ทีนี้เขาได้เวียกเขา
<laughs>
คือวางไหนซะ
น้องพลังบวกครับ
เอาคุณว่ะ
ขน้องพลังบวก
จังหวะคุณ
เอาวัน สีอุดรว่าแม่นบ่
ฮะ
กันน้องสักสีอุดรว่าวางสั่นเรือ
<laughs> เออบ่บ่ล่ะ
เว้ยเออ
เออแม่จอมจังย้อนก็ย้อนแม่จอมแล้วอยู่พุ่นน่ะ
โอ้
แต่แต่อยู่ล้านอ้อยเขามีประวัติศาสตร์จะมาหาไทยลูกคนไปในวันนั้นเด้อ
ใส่ปูบ้านทางปูบ้านเบ้อน่ะกินข้าวไป
เขาว่านอนกอดเสาไฟพุ่น
ติ
มันหางบ่
ติ
เออ พุ่นหัวหน้าตั้งไหนเขาว่า
โอ้ยทางรถไฟยังไงเนาะแต่คอยไปใส่ของหมักแกนกันว่าพังหมด
ให้เรามาหาเด้อบ่ไปหาหัวปอนเนาะ
เออ
อืม
เอาของประวันไฟอยากหัวคืออย่างนี้ แต่คอยไปตัดมือบ้านปูบ้านก็บ่มีหมดอกตัดเลยในรถ
ไปร้านมันม่วนไว้ยังมากินเราซุมื้อมัน
อืมๆๆครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าจะว่ากันใหม่ครับ
สบายสีเที่ยวมีละ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามใน YouTube นำด้วยครับสวัสดีครับ
โอ้ยมาถ่าย